สวัสดีครับทุกคนวันนี้แท็บ S9 FE นะครับ ได้รับการอัปเดต One UI 7 แล้วนะครับผมตอนนี้กำลังติดตั้งตัวของซอฟต์แวร์ตัวของ One UI 7 อยู่นะครับ ใครที่ใช้ตัวของแท็บ S9 FE นะครับตัว 5G นะครับ สามารถอัปเกรด Android ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้แล้วนะครับ ใครสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็รอตัวของระบบ One UI อัปเดตจนถึง 100%นะครับ แบบนี้รอกันสักนิดนึงนะครับ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของสเปคตัวเครื่องที่แรมน้อยนะครับ ก็รอกันสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวของ One UI 7 บนตัวของ Galaxy Tab S9 FE 5G นะครับตัวนี้
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเฮ็ดจังใดก็บ่เคยสมหวังมองเจ้าของพอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
DJ Bell Remix.
โอ้ยทั้งกามเทพของตัวที่น่ารอแล้วใช่ไหม
ก็เป็นตัวของหน้าตาของ One UI 7 ของ Samsung Galaxy Tab S9 FE นะครับ ตัวนี้กดเริ่ม ได้ใช้แล้วนะครับ ใครที่มี Tab S9 FE นะครับ สามารถที่จะกดดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ Setting ก่อนนะ นี่เป็นไง ดูหน้าตาปั๊บ แบบใหม่แบบสับ แบบ original แบบสวยๆนะครับ ไปดูเวอร์ชันกันจะไม่เชื่อ ไปที่ setting นะครับชึบชึบแล้วก็ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ข้อมูลซอฟต์แวร์ นี่ครับเป็นเวอร์ชัน15 แล้วนะครับ นี่ One UI 7 แล้วนะครับ รุ่นนี้ Tab S9 FE นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กับช่อง Smart GC ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวใหม่ๆนะครับ กับ Samsung Galaxy นะครับ สวัสดีครับ